เจน X ยังคงเครียดอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง และความขัดแย้ง แต่ เจน Y ก็ไม่ได้หยุดเลยที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เข้ากับสมัยใหม่มาดูว่า เจน X และ เจน Y จะมีการเคลื่อนไหวยังไงในปี สองพันยี่สิบหก และต่อไป เจน X เครียดแล้ว เครียดอยู่ แต่รับมือได้ดี เจน X หรือ เจน X ยังคงเป็นเจนเก่าแก่ที่ถูกลืมไปในสมัยใหม่ แต่ เจน X ไม่ได้หยุดเลยที่จะแสดงความสามารถและอิทธิพลของตนเองตามรายงาน เจาะเทรนด์โลก สองพันยี่สิบหก จาก ที ซี ดี ซี เจน X มีความเครียดสูงสุดเมื่อเทียบกับเจนอื่นๆ แต่ก็มีความพร้อมในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยภูมิหลังที่เติบโตมากับการคิดหาทางออกด้วยตนเอง แม้ว่า เจน X จะมีความเครียดมากที่สุด แต่พวกเขาก็มีทักษะในการรับมือกับความเครียดดีที่สุด พวกเขามีความพร้อมในการปรับตัวและมีทักษะความยืดหยุ่น ที่เป็นเอกลักษณ์กลุ่ม เจน X เป็นศูนย์กลางความมั่งคั่งในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยการเติบโตของบุคคลที่มีมูลค่าทรัพย์สินในระดับสูง เอช เอ็น ดับเบิลยู เอส แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เจน X ไม่ได้เป็นเจนเดี่ยวๆ ที่มีความเครียดสูงแต่พวกเขาก็มีความพร้อมในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยภูมิหลังที่เติบโตมากับการคิดหาทางออกด้วยตนเอง พวกเขามีทักษะในการรับมือกับความเครียดดีที่สุด ทำให้ เจน X เป็นเจนที่มีอิทธิพลต่อโลกอย่างมาก คุณคิดว่า เจน X จะมีความเครียดมากขนาดไหน และวิธีการรับมือของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เจน Y เตรียมเข้าสู่วัยกลางคนเต็มตัว เจน Y หรือ เจน Y หรือ Millennial ก็เตรียมเข้าสู่วัยกลางคนเต็มตัวในปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนโซเชียลมีเดีย ไม่แพ้เจนเซียพวกเขาไม่ได้หยุดเลยที่จะสืบค้นสินค้าและของตกแต่งในสไตล์มินิมอล และมีความสนใจในโภชนาการตามเวลาชีวภาพ Chrononutrition ในส่วนของสุขภาพ พวกเขามีแนวโน้ม Sober is the new cool ที่เชื่อมต่อกับความหมาย และการมีช่วงเวลาที่น่าจดจำพวกเขายังให้ความสนใจในการดื่มแบบไร้แอลกอฮอล์เพื่อรักและดูแลสุขภาพตัวเอง ในบทบาทผู้ปกครองและการท่องเที่ยว พ่อแม่มิเลเนียลชื่นชอบวางแผนท่องเที่ยวของครอบครัวในช่วงวันหยุด และใช้ AI เพื่อวางแผนกิจกรรมพวกเขาชอบการท่องเที่ยวที่ใช้ชีวิตเสมือนคนพื้นถิ่น และมีความสนใจในการทำงานและการพักผ่อน เจน Z New Culture Code เจน Z หรือ เจน Z เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีและเป็น Digital Native จริง ๆ รหัสทางวัฒนธรรมใหม่ ถูกขนานนามว่าเป็นตัวตนของ เจน Z ในปี สองพันยี่สิบหก พวกเขามี สอง โหมด คือ Dark Mode และ Chronically Online ในส่วนของการจับจ่าย เจน Z ชาวอเมริกันและยุโรปมีความสนใจในการบริหารค่าใช้จ่าย และเกิดกระแส อวดการประหยัดให้โลกรู้ บน TikTok พวกเขาเป็นกำลังหลักใน Dupe Culture ที่มองหาสินค้าเลียนแบบหรือสินค้าที่ชอบในราคาถูกกว่า เจน Z ชาวจีนกำลังปรับรูปแบบการใช้ชีวิต ให้ไม่ตึงเครียด และเน้นความคุ้มทุนมากกว่าพวกเขาเชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดีย และมีความสนใจในการทำงานและการพักผ่อน เจนอัลฟา เจน iPad ที่อยากใช้ชีวิตจริงๆ เจนอัลฟาหรือเจนอัลฟาถูกฉายาว่าเจน iPad เนื่องจากใช้ชีวิตวัยเด็กท่ามกลางการล็อกดาวน์แต่พวกเขากลับชอบปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงมากกว่าดิจิทัล พวกเขามีความสำคัญในการเล่น อารมณ์ขันและความคิดสร้างสรรค์ ในส่วนของการเรียนรู้ เจนอัลฟาจะหันมาใช้แบรนด์ต่างๆ เพื่อการศึกษาหัวข้อที่ถูกตัดออกจากหลักสูตร รัฐบาลพ่อแม่มิเลเนียลที่ดูแลเจนอัลฟาจะใส่ใจสุขภาพกายและใจของเด็ก และสอนให้เด็กรู้จักดูแลสุขภาพจิตของตนเอง เจนเบต้าผู้มีเพื่อนเป็น AI เจนเบต้าหรือเจนเบเทอจะเติบโตในยุคที่ AI เข้ามามีบทบาทสำคัญที่สุด พ่อแม่ได้เริ่มป้อนข้อมูลลูกน้อยลงในระบบผู้ช่วย AI ทำให้ AI กลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจคนแรกของเจนเบต้าผู้ปกครองมีความพิถีพิถันในการเลือกของเล่นที่ต้องช่วยเพิ่มปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ เจน X และ เจน Y จะมีการเคลื่อนไหวยังไงในปี สองพันยี่สิบหก และต่อไป คุณคิดว่าเจนเซียและเจนอัลฟาจะมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงยังไงในปี สองพันยี่สิบหก และเจนเบต้าจะมีเพื่อนเป็น AI ทำให้เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง มาพูดคุยกันเพิ่มเติมในกลางคนเต็มตัวนี้